สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ The Hidden Falls ในสวนลับนะคะ ที่นี่เป็นคาเฟ่ลับริมธารน้ำท่ามกลางธรรมชาติค่ะ อยู่ใกล้น้ำตกชันตะเถนและใกล้วัดเขาไม้แดง อยู่ที่บางพระนะคะอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ที่นี่นะคะ ก็มีอาหารเครื่องดื่มและขนมไว้บริการลูกค้าค่ะ มีที่จอดรถด้วยนะคะ ส่วนไฮไลท์นะคะของที่นี่ก็จะเป็นเจ้าน้องแพะแคะนะคะ ตัวจิ๋วน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะมีลูกแพะนะคะ วิ่งตามแม่แพะกันอย่างเป็นพรวนเลยนะคะ น้องๆที่นี่นะคะเชื่องนะคะ สามารถจับเล่นได้ แต่เราก็จะต้องจับเขาด้วยความระมัดระวังค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องเข้าไปสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มกันก่อนค่ะ เพื่อเป็นการอุดหนุนร้านนะคะ บรรยากาศด้านบนนะคะ มีจุดให้กางเต็นท์ นักท่องเที่ยวที่อยากจะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ถ้านำเต็นท์มาเองคิดค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อย บาทค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะยังมีมุมให้นั่งชิลอยู่หลายมุมเลยก็ลูกค้านะคะสามารถนำอาหารเครื่องดื่มจากด้านบนลงมารับประทานข้างล่างได้ค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศสุดชิลของที่ The Hidden Falls ในสวนลับค่ะ ก็สามารถปักหมุดมาได้ที่ The Hidden Falls ในสวนลับได้เลยนะคะ ที่นี่จะปิดบริการทุกวันพุธค่ะ ถ้าใครจะมาใช้บริการก็อย่าลืมเช็ควันให้ดีนะคะส่วนด้านล่างนะคะ ตอนนี้ก็มีน้ำพอประมาณค่ะ ประมาณเท่ากับข้อเท้านะคะ ไหลเรื่อยๆเอื่อยๆ เป็นลำธารน้ำใสนะคะ ใกล้น้ำตกชันตะเถน การเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ เราปักหมุดตาม จี พี เอส นะคะ ก็มาจากเส้นมอเตอร์เวย์ มาถึงเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับมาตามแผนที่ได้เลยนะคะ พอเราถึงวัดเขาไม้แดง ก็จะมีป้ายบอกให้เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคาเฟ่ตรง อ่า The Hidden Falls ในสวนลับนี้นะคะ ก็จะเลี้ยวเข้ามาแล้วก็หาที่จอดรถได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลย ถนนก็ดีแล้วนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็จะมีเด็กเล็กนะคะ มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ การเดินทางนะคะ ถ้าจากกรุงเทพก็ไม่ไกลเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ แวะมาเที่ยวที่ชลบุรีก็อย่าลืมแวะเข้ามาเที่ยวตรงนี้ได้นะคะ บรรยากาศสุดชิลติดริมน้ำนะคะ หาได้ที่นี่ค่ะ ที่บางพระนะคะ อำเภอศรีราชาค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยนะคะ อี พี นี้หญิงพิชญ์ต้องไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ